สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ อ๋อ พาพี่น้องมาดูคุณปู่ คุณปู่ขับพวงมาลัยพี่น้อง นี่รถเกี่ยว ก็ยังทำหลายๆคลิปให้พี่น้องได้ชมกัน ให้เต็มอิ่มเลย รถเกี่ยวยุคแปดสิบ เป็นรถกระสอบนะครับ เอา เริ่มลุยแล้วไปแล้วพี่น้อง ร้อยเก้าห้า ไม่มีเทอร์โบ โอ้ เกี่ยวสะอาดด้วยพี่น้อง สะอาดสะอ้านดีครับ อ๋อ เดี๋ยวมาดูพวงมาลัยหน่อย นี่ครับขับพวงมาลัย เออ ใครอยากได้นะครับ สามแสนสามแสน สามแสนจัดไป อ่า ฮีโน่ครับ เอช โอ เจ็ด ดี ร้อยเก้าสิบห้าพลังม้า เออ โอ้ใสดีครับท่อไอเสีย น้ำหนักประมาณห้าตัน ปั๊มตัวเดียวครับน่าจะได้กินยี่สิบ ขับเพลานะพี่น้องขับเพลา ช่วงล่างของแทรกเตอร์ครับ อ่าน่าจะเป็น ดี ห้า หรือ ดี สอง นะพี่น้อง นะครับ ดี ห้า หรือ ดี สอง ของแทรกเตอร์ อ่ะ ร้อยเก้าห้า โอ้ จัดครับจัด นี่ครับ ครับ โอ้เวลาบิดครับนะบิดตัว ดูพวงมาลัยนะพี่น้อง เนี่ย เออข้าวนอนครับตรงนี้ แต่ว่า ไม่มีน้ำนะ พรประเสริฐสุข อ่ะ จักมาอยู่ข้างหน้าพี่น้อง นี่ครับพวงมาลัย ขับพวงมาลัย โอ้ มาแล้วครับ ฝีมือครับฝีมือ เนี่ย อ่าเดี๋ยวครับพวงมาลัยครับ เอาบิดแล้วบิดแล้วบิดแล้วครับ อ่าสุดยอดพี่น้อง นิ่มมากครับ ยังไม่เต็มกระสอบนะ โอ้ คุณน้องคุณ อ่าดูมุมนี้ครับ อ่าจับตาดูคนขับนะ แกจะหมุนพวงมาลัยครับก็ผมว่าเท่ดีนะ ใบแท็กนี่แปดสิบเลย ท่านใดที่ชื่นชอบแล้วก็ชอบนะครับ หรือว่า ต้องการคุณปู่เอาไปอนุรักษ์ไว้ สามสิบหมื่นน้องเอาไปเลย สามสิบหมื่นนะ ก็ เครื่องดีมากครับร้อยเก้าห้าเนี่ย แล้วก็นี่ถ้าเราไป ทำสีแต่ว่าเดิมๆก็สวยแล้วครับนะคลาสสิกดี ครับคลาสสิกดีแล้วก็หาดูยากไม่มีอีกแล้วพี่น้อง รุ่นใหม่ก็จะเงาวับ นี่เกี่ยวดีครับผลงานการเกี่ยวดี อ่า ปีหนึ่งก็ฤดูกาลหนึ่งได้อยู่ประมาณ ห้าร้อยไร่ครับนะปัจจุบัน อ่ะ นี่ครับ อ่ะเดี๋ยวจะเต็มแล้วเดี๋ยวคนเย็บกระสอบก็นะ แกต้องเย็บกระสอบ อ่ะ จวดแล้วน้องจวดสังเกตที่ฟางนะครับ ปิดตัวแล้วครับปิดตัวถอยมา โอ้แข่งสุดยอดอ่ะ ปั๊มตัวเดียวครับ ใช้เพลาขับนะพี่น้อง จัดมากครับ อ่ะจะเต็มยัง หลุดไปเลยครับ อ่ะหลุดตัวครับ หม้อน้ำรอเย็นอยู่ข้างบนนะพี่น้อง โอ้ ดูคนขับครับพวงมาลัย บังคับ control และพวงมาลัยครับ อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวบิดตัวพี่น้อง โอ้เย็บกระสอบแล้ว ป๋าแกเย็บกระสอบอ่ะ เร็ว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  เย็บเร็วเร็ว โอ้เสร็จแล้วพี่น้องเนี่ย โอ้ ฮึบ ว้าว สุดยอดครับ สี่กระสอบยังใส่ได้เลย เก็บรายละเอียดครับ โอ้โห กินเยอะครับกินเยอะ ต้องระวังต้นไม้ด้วย <laughs> เออ <laughs> เอาไป เดี๋ยว <laughs> อ่ะ เทอร์โบพังนะครับ รถเกี่ยวในตำนานที่ยังมีลมหายใจอยู่ครับ แน่แกผิดตัวนะมุดนะ โอ้ เดี๋ยวดูตรงข้ามบ้างครับ ดู ถังน้ำมันแล้วก็ไฮดรอลิกครับ <coughs> โอ้ เล่นป่าชาติสะไอเลยเหมือนเอาตู้นวดเข้าไปวางข้างบน อาจจะรีวิวรถเกี่ยวข้าวก็จะฝุ่นเยอะไปน้องต้องใส่แมส อ่ะ สามสิบหมื่นเอาไปเลยพี่น้อง ถือว่าจัดมาก อ่ะ ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ